God saves you through His Son.
พระเจ้าเนี่ยช่วยคุณให้รอดละโดยผ่านทางพระบุตรของพระองค์
And then He fills you with His own Spirit
และพระองค์เองก็ยังเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยพระวิญญาณของพระองค์เอง
to lead us and guide us into the truth.
เพื่อที่จะคอยนำเราคอยชี้แนะเราไปสู่ความจริงทั้งหมด
The book of Luke records that after the resurrection of Jesus Christ,
ในหนังสือลูกาได้บันทึกเอาไว้ว่าหลังจากการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์
two disciples were walking on the road to Emmaus.
มีสาวกสองคนกำลังเดินทางไปเมือง Emmaus
Jesus appears to them, but they don't recognize him.
พระเยซูปรากฏพระองค์เองกับพวกเขาแต่สาวกสองคนนั้นจำพระองค์ไม่ได้
At that time they were feeling sad, discouraged, and hopeless.
ในช่วงเวลานั้นสาวกสองคนนี้กำลังรู้สึกเศร้ากำลังรู้สึกท้อใจและหมดหวัง
But Jesus gives them a short Bible study.
แต่พระเยซูได้ทำการศึกษาพระคัมภีร์หรือว่าสอนพระคัมภีร์กับเขาแบบสั้นๆ
Takes them to the Old Testament and reveals things about himself.
โดยการเปิดเผยให้เขาได้เห็นพระองค์เองจากพันธสัญญาเดิม
At that moment, two significant things happened.
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีสิ่งที่สำคัญอยู่สองอย่างได้เกิดขึ้นกับ เขา
The Bible says their eyes were open and their hearts were burning.
พระคัมภีร์บอกว่าสายตาของเขาก็เปิดออกและหัวใจของเขานั้นก็เร่าร้อนขึ้นมา
I believe that this is what true Bible study causes in our lives.
ผมเชื่อว่านี่แหละคือการศึกษาพระคัมภีร์อย่างถูกต้องที่จะทำให้เกิดสองอย่างนี้ขึ้นในหัวใจของเรา
Our eyes see who Jesus is and what he has done for us.
สายตาของเราจะได้เห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ใดและพระองค์ทรงทำอะไรให้กับเราบ้างที่สำเร็จแล้ว
And our heart is lit on fire by faith.
แล้วหลังจากนั้นหัวใจของเราก็จะถูกจุดไฟขึ้นมาด้วยความเชื่อ
This is what we want you to experience at Emmaus Bible Course.
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะให้คุณได้รับประสบการณ์กับหลักสูตร Emmaus นี้
See the finished work of Jesus Christ
คุณจะได้เห็นการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
and have a burning heart on the inside of you.
แล้วหัวใจของคุณจะมีความเร่าร้อนเกิดขึ้น
We invite you to come join us
เราขอเชิญชวนทุกคนที่จะลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรนี้ด้วยกัน
in this journey of discovering all that Jesus Christ has done for you.
แล้วเราจะมาร่วมเดินทางด้วยกันเพื่อเราจะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ทำให้กับ เรา
And we know that you can walk in victory and live out God's purpose for your life.
แล้วเรามั่นใจว่าคุณเองจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะและยังดำเนินชีวิตได้ตามจุดประสงค์ของพระเจ้าอีก ด้วย
So don't wait, don't think twice.
อย่ารอแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลังเลใจแล้ว
Sign up and join us.
ลงทะเบียนเรียนในเทอมนี้กับเรา เลย
The Holy Spirit will change your life.
พระวิญญาณบริสุทธิ์พร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณใหม่
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You just saw the video announcement, and we want to remind you again and again.
เชื่อว่าคุณเองก็ได้เห็นการประกาศผ่านทางวิดีโอแล้วนะครับ แล้วเราเองก็อยากที่จะย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
This is your opportunity to grow in the Word of God.
ตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณมากๆที่คุณเองจะได้เติบโตและเข้าใจในถ้อยคำของพระเจ้ามาก ขึ้น
To go deeper in what God has prepared for you.
เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้ก้าวลึกลงไปในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับคุณได้
All you have to do is make the time.
สิ่งเดียวที่คุณจำเป็นต้องทำก็คือจัดเวลา
Trust me, it'll be worth it all to study the Word of God.
เชื่อผมเถอะว่าการจัดเวลาเพื่อศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต
This week we're talking about God has a purpose for your life.
ในสัปดาห์นี้เราได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้ามีจุดประสงค์ในชีวิตของคุณ
And yesterday we were talking about how this is the universal question. It's a question that every human heart asks.
และเมื่อวานเราก็ได้พูดไปแล้วว่านี่มันก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับทุกคนทั่วโลกเลยที่เคยมีคำถามแบบนี้
Why am I here in this world? What is the purpose of my life?
ว่าฉันมาเกิดทำไมหรอในโลกนี้แล้วชีวิตของฉันมีจุดประสงค์อะไรล่ะ
And we say that this question can only be answered in God's Word or through God's Word.
และเราก็ตอบไปแล้วว่าเราจะพบกับคำตอบที่ถูกต้องในเรื่องนี้ได้ก็โดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
The devil lies to us. He is the father of all lies, the Bible says.
เพราะมารเนี่ยมันคอยโกหกเราเสมอและพระคัมภีร์ก็บอกว่ามันเนี่ยเป็นบิดาแห่งการมุสา
And through the circumstances of life and experiences of life,
ผ่านทางสถานการณ์หรือว่าประสบการณ์ต่างๆในชีวิต
he will make us believe that our life has no purpose.
มันก็จะทำให้เราหลงเชื่อว่าชีวิตของเรานั้นไร้จุดประสงค์
This is one of the reasons why, the suicide rate has gone up so high in our world today.
และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมสถิติการฆ่าตัวตายของผู้คนในโลกทุกวันนี้จึงมีจำนวนที่สูงขึ้น
The rate of depression is so high today.
หรือว่าสถิติในเรื่องของการที่ผู้คนเป็นโรคซึมเศร้าเองก็มีตัวเลขที่สูงขึ้นด้วย
This is a result of people not knowing their purpose, their value in God.
นี่ก็คือผลลัพธ์ที่เกิดจากการที่ผู้คนเนี่ยเขาไม่ได้รู้ว่าตัวเขาชีวิตของเขามีจุดประสงค์ในพระเจ้า
And this has nothing to do with the economic status of people or societies.
จริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของเศรษฐกิจของโลกหรือว่าสถานะของผู้คนว่าเขาเนี่ยอยู่ในสถานะไหน
There are people living in parts of the world where the economic status is not that good.
ก็อาจจะมีบางคนที่เขาอาศัยอยู่ในโลกในแถบบริเวณที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่
But they're happy.
แต่เขาก็เป็นคนที่มีความสุขนะ
And there are parts of the world where it seems to be, and it seems like the economic status is much better.
หรือว่าอาจจะมองดูแล้วว่ามีบางส่วนของโลกที่เศรษฐกิจในแถบนั้นเนี่ยดูดีหน่อย
But there is higher rate of suicide, there is depression.
แต่กลับกลายเป็นว่ามีสถิติของคนที่ฆ่าตัวตายหรือว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้านั้นเนี่ยสูงมาก
So this has nothing to do with prosperity or poverty.
จึงทำให้เราได้เห็นว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของความยากจนหรือว่าความเจริญรุ่งเรือง
This is the work of the enemy in the hearts of people.
แต่ตรงนี้เป็นการทำงานของศัตรูที่เกิดขึ้นในหัวใจของผู้คน
It's a spiritual warfare.
มันก็ถือว่าเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณ
When people believe their life has no meaning and no purpose,
เพราะเมื่อผู้คนเชื่อว่าชีวิตของเขาเนี่ยไร้จุดประสงค์ไม่มีความหมายไม่มีค่าอะไรเลย
they have believed the lie of the enemy.
เขาก็ไปหลงเชื่อในคำโกหกของศัตรูแล้ว
Now as Christians,
ในฐานะของคริสเตียน
we should not believe these lies
เราไม่ควรจะไปหลงเชื่อในคำโกหก นี้
because we have Jesus, we have the truth, we have the light.
เพราะว่าเรามีพระเยซูเรามีความจริงแล้วเราก็มีความสว่างในชีวิต
Now, there will be times in our life when we go through, tough times that we feel like, my life has no purpose and meaning.
มันก็อาจจะมีบางครั้งในชีวิตที่เราเจอกับปัญหาหรือความยากลำบากแล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตเรามันดูเหมือนไม่มีความหมายไม่มีจุดประสงค์ที่ดี
But know that those are just feelings not based on truth.
แต่อยากจะให้เราเข้าใจว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นณเวลานั้นมันไม่ตรงกันกับความเป็นจริง เลย
You have to go back to the Word of God.
คุณจำเป็นจะต้องย้อนกลับมาที่ถ้อยคำของพระเจ้าไว้เสมอ
Yesterday we read about Jeremiah's calling.
เมื่อวานนี้เราก็ได้อ่านกันไปเกี่ยวกับการทรงเรียกของเยเรมี
God said to him, even before you were formed in your mother's womb, I knew you.
พระเจ้าก็บอกกับเขาว่าเราเนี่ยรู้จักเจ้านะก่อนที่เจ้าเนี่ยจะมาเกิดในท้องแม่ของเจ้า
I ordained you already.
แล้วเราก็เป็นผู้ที่กำหนดตัวเจ้าเอาไว้ แล้ว
And this is true for all of us.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงสำหรับเราทุก คน
Before we were formed in our mother's womb,
ก่อนที่เราจะมาเกิดอยู่ในท้องแม่
God knew us.
พระเจ้าก็รู้จักเรา
And God created us for a purpose.
และพระเจ้าก็สร้างเราเอาไว้เพื่อจุดประสงค์ที่ดีของพระองค์
This is one of the greatest proofs that our life has a purpose, that God created us.
ตรงนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์เป็นหลักฐานที่ดีเลยที่บอกให้เรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยรู้จักเราพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างเราเอาไว้เพื่อจุดประสงค์ของพระองค์
Because we began yesterday by talking about how God creates everything with a purpose.
เพราะเมื่อวานเราได้เริ่มต้นในการบอกว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ด้วยจุดประสงค์ของพระองค์พระองค์ไม่เคยสร้างอะไรแบบเรื่อยเปื่อย
He's not random. The second thing I wanted to think about is this.
และอย่างที่สองที่ผมอยากให้คุณได้คิดถึงเลยก็คือ
Even when man fell into sin and curse,
ต่อให้มนุษย์เนี่ยล้มลงในความบาปและก็คำสาปแช่ง
and man broke relationship with God,
แล้วมนุษย์เองก็ทำลายความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า
God found a way to redeem us back to Himself.
พระเจ้าเองก็หาวิถีทางที่จะทำให้เราเนี้ยกลับมาคืนดีกับพระองค์
God sent His only Son, Jesus, to die on the cross to redeem us.
พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาตายเพื่อชดใช้บาปให้กับเราที่กางเขนนั้น
If our life has no value and purpose, why would God give up His Son for us?
ถ้าชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ดีไม่ได้มีค่าไม่ได้มีความหมายพระเจ้าจะยอมเสียสละพระบุตรของพระองค์เพื่อต้องการเรากลับไปทำไม
For God to pay such a heavy price to redeem us
การที่พระเจ้าต้องจ่ายราคาอย่างหนักหนาสาหัสตรงนี้เพื่อที่จะไถ่เราออกมา
is the greatest proof that we have value and purpose in Him.
มันก็คือหลักฐานที่สำคัญที่บอกให้เรารู้ว่าเราเป็นผู้ที่มีค่าและก็มีความหมายต่อพระองค์มาก
For example, when you go shopping,
ตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อของ
the price you pay for a thing,
ราคาที่คุณยอมจ่ายสำหรับของชิ้นนั้น
shows that you value that thing.
ก็เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่าคุณก็เห็นคุณค่าของของสิ่งนั้นด้วย
If you know the value and the purpose of that thing,
ถ้าคุณรู้ว่าของสิ่งนี้มันมีคุณค่ามันมีจุดประสงค์ที่ดี
you're willing to pay any price.
คุณเองก็ยินยอมที่จะจ่ายราคาต่อให้ราคามันจะสูงก็ตาม
Because you know the value, you know the purpose.
เพราะคุณรู้ว่าของสิ่งนี้มันมีคุณค่าแล้วก็มีจุดประสงค์ที่ดี
Now, people may say, whoa, why did you spend so much on that?
คนอื่นเขาอาจจะสงสัยว่าโอ้โหทำไมคุณจะต้องจ่ายเงินเยอะขนาดนี้ในการซื้อของชิ้นนี้ด้วย
Maybe they don't value that thing. Maybe they don't know the purpose.
คนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของของชิ้นนี้หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้เหมือนกับสนใจในสิ่งนี้
So no matter who thinks what,
ไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็ตาม
the price we pay for something
ราคาที่เรายอมจ่ายเพื่อบางสิ่งบางอย่าง
proves we understand the value and the purpose.
ก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเข้าใจถึงคุณค่าและก็จุดประสงค์ของสิ่งนั้น
Now think about what God did for us.
ลองคิดดูถึงสิ่งที่พระเจ้าทำให้เราสิ
He sent His Son,
พระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์มา
His beloved Son, the Bible says.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเป็นพระบุตรที่รักองค์เดียวของพระเจ้า
And He was willing for His Son to take our curse, take our sin, take our punishment, take our judgment upon Himself.
และพระองค์ยินยอมที่จะให้พระบุตรของพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่รับเอาความบาปคำสาปแช่งสิ่งเลวร้ายสิ่งไม่ดีทั้งหมดไปไว้กับพระองค์เอง
God was paying the price to have us back to Himself.
พระเจ้ายอมจ่ายราคาหนักหนาขนาดนี้เลยเนี่ยเพื่อจะได้เรากลับไปเป็นของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง
See, redemption proves our value and our purpose.
การไถ่ก็เป็นหลักฐานพิสูจน์ให้เห็นว่าเรานั้นมีคุณค่าและมีจุดประสงค์ที่ดี
And this is why I said in the beginning
และนี่ก็คือสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรก
that the question to what is my purpose
คำถามที่เกิดขึ้นในใจของผู้คนว่าชีวิตของฉันมีจุดประสงค์อะไร
can only be correctly answered through the Word of God.
เราจะพบกับคำตอบที่ถูกต้องได้จากถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้น
You know, Some people may think, even Christians think,
คือบางคนอาจจะคิดแบบนี้แม้แต่คริสเตียนเอง ก็ตาม
why do I have to study the finished work and redemption so much?
ทำไมฉันจะต้องมาศึกษาเรื่องของการงานที่เสร็จแล้วการไถ่อะไรกันมากมาย
When I have so many things to do in my life.
ทั้งๆที่ในชีวิตนี้ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำ
What we don't understand is this.
สิ่งที่เราไม่เข้าใจก็คือ
The truth and the revelation of redemption
ความจริงและการเปิดเผยสำแดงในเรื่องของการไถ่นี้
builds this foundation in our hearts
มันเป็นการเสริมสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงในจิตใจของ เรา
that we have value and we have purpose.
ทำให้เรามั่นใจเสมอว่าชีวิตของเรานั้นน่ะมีคุณค่าและจุดประสงค์ที่ดี
And that's why redemptive truths are very practical to our lives.
งานในเรื่องของการไถ่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตของเราได้จริงๆ
Once you understand what God had to pay to redeem us,
เมื่อคุณเข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้าต้องจ่ายราคาเพื่อจะไถ่ เรา
and no matter what happens in life, you will <laughs> never ever doubt your value and your purpose again.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนี้คุณจะไม่มีวันสงสัยในเรื่องของคุณค่าของคุณหรือจุดประสงค์ของชีวิตอีกเลย
Another thing I want you to think about is this.
อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะให้คุณได้คิดถึงในวันนี้ก็ คือ
So God saves you through His Son,
พระเจ้าเนี่ยช่วยคุณให้รอดละโดยผ่านทางพระบุตรของพระองค์
and then He fills you with His own Spirit.
และพระองค์เองก็ยังเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยพระวิญญาณของพระองค์เอง
Think about that. The very Spirit of God comes and dwells in us
ลองคิดดูสิว่าพระวิญญาณของพระเจ้าเองเลยนะตอนนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในเรา
to lead us and guide us into the truth.
เพื่อที่จะคอยนำเราคอยชี้แนะเราไปสู่ความจริงทั้ง มวล
The Bible says He's our teacher, He's our guide, He is the one who reveals.
พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์นั้นน่ะเป็นผู้ที่ไถ่เราเป็นผู้ที่นำทางเราเป็นผู้ที่จะเปิดเผยความจริงกับเรา
Why?
ทำไมล่ะ
So that we can know God through the Spirit.
เพื่อที่เราจะได้รู้จักกับพระเจ้าโดยผ่านทางวิญญาณของเรา
And we can know ourselves through the Spirit of God.
แล้วเราเองก็จะได้รู้จักกับพระเจ้าโดยผ่านทางพระวิญญาณของ พระองค์
And so that we can know our purpose through the Holy Spirit.
เราจะได้รู้จักกับจุดประสงค์ของเราเนี่ยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์
He came to reveal the truth to us.
เพราะพระองค์เสด็จมาเพื่อที่พระองค์จะเปิดเผยสิ่งที่เป็นความจริงกับเรา
So God filling us with His Spirit,
พระเจ้าเองก็เติมเต็มเราด้วยพระวิญญาณของ พระองค์
I believe is one of the proofs that we have a purpose in the plan of God.
ผมเชื่อว่าก็เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่บอกกับเราว่าเราเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็มีจุดประสงค์ที่ดีของ พระเจ้า
And then God gave us His written word.
แล้วพระเจ้าก็ยังให้ถ้อยคำที่บันทึกไว้ของพระองค์กับเรา ด้วย
To do what?
เพื่ออะไรล่ะ
To reveal who He is, who we are, and why we are here.
เพื่อที่จะเปิดเผยให้เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ใดและเราเป็นใครแล้วเรามาเกิดบนโลกใบนี้เพื่ออะไรกัน
Anyone who studies the Word of God diligently,
ใครก็ตามที่มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ
with an open heart,
ด้วยการเปิดใจ
He will know God.
คนคนนั้นจะรู้จักพระเจ้า
He will know himself in God.
และเขาก็จะได้รู้จักกับตัวเองใน พระเจ้า
And he will know the purpose of his life.
และเขาก็จะได้รู้จักกับจุดประสงค์ของชีวิต
One of the most famous scriptures that we all know says this.
ข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่เราน่าจะรู้จักกันดีได้บอกว่า
The Word of God is a lamp to our feet.
ถ้อยคำของพระเจ้าก็เปรียบเสมือนเป็นโคมนำทางเท้าของ เรา
The Word of God shows us where to go.
ถ้อยคำของพระเจ้าจะเปิดเผยให้เราเห็นเส้นทางที่เราควรจะก้าว ไป
So God giving us His Word
พระเจ้าให้ถ้อยคำของพระองค์กับเรา
is to reveal His plan and His purpose in our lives.
เพื่อที่ต้องการจะเปิดเผยแผนการและจุดประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเรา
And then you just look at the human heart, our own hearts.
และถ้าเราดูหัวใจของเราเอง
Why do we always want to find meaning and purpose in life?
ทำไมเราถึงอยากจะค้นพบกับความหมายและก็คุณค่าหรือจุดประสงค์ของชีวิตล่ะ
And when we don't seem to find, life seems to not work.
และถ้าเราไม่พบกับสิ่งเหล่านี้เราก็รู้สึกว่าชีวิตของเรานั้นไม่มีความสุขเลย
Why is that?
ทำไมถึงเป็นแบบนั้น
Why is the human heart looking for purpose?
ทำไมหัวใจของมนุษย์กำลังมองหาจุดประสงค์ของชีวิต
Because God designed us for purpose.
เพราะพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ที่ดีของพระองค์
And I'm just showing you all these things to help you think
ผมอยากจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นสิ่งเหล่านี้เพื่ออยากจะหนุนใจให้คุณได้คิดทบทวนดีๆเพื่อที่คุณเองจะได้มีบทสรุปที่ถูกต้อง
and to come to the right conclusion that God has a purpose for your life.
ว่าพระเจ้ามีจุดประสงค์ที่ดีให้กับชีวิตของคุณ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this new day,
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่นี้
another day to discover and walk in your purpose.
ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ค้นพบและดำเนินชีวิตให้ตรงกับจุดประสงค์ของ พระองค์
We do thank you for wisdom to do everything we're supposed to do today.
เราขอบคุณพระองค์สำหรับสติปัญญาของพระองค์ที่จะช่วยให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องทำในวันนี้ได้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, God bless you. Have a good day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้